สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อตัวตนภายในคุณของคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวก็มาดูพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปกันนะคะ ว่ามีพลังงานของชาวธาตุใดบ้างราศีใดบ้างนะคะ มีพลังงานของใครบ้างนะคะในนี้ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ธาตุดิน และ ธาตุน้ำ มีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อ่ะ 5ใบแล้วกันเนาะ นี่ก็ธาตุน้ำ Temperance 5ใบพอแล้วเดี๋ยวเฟิร์สจะเปิด spiritual card นะคะ เพิ่มให้นะคะ เป็นสิ่งที่ ภายในของคุณหลายๆคนนะคะ อยากจะบอก ก็เดี๋ยวจะเปิดหลายใบนะคะสำหรับ spiritual guide นะ เอ้ย spiritual card นะคะ เป็นไพ่จิตวิญญาณนะ แล้วก็ บางอันก็อาจจะตรง บางอันก็อาจจะไม่ตรงนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเป็นพลังงานของใครนะคะ ใครที่ ธาตุหรือราศีไม่ตรงก็สามารถรับชม ต่อได้นะคะ ลองฟังดูนะคะ เดี๋ยวเฟิร์สจะบอกพลังงานคร่าวๆก่อนนะคะของคุณนะ บางพลังงานนะคะ มีอารมณ์ที่แบบเหมือนยังอยู่ใน comfort zone ยังแบบไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไร หรือว่าที่ตอนนี้เหมือนถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงหรือชีวิตแบบอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ยังมีความที่ยังไม่กล้าที่จะออกจาก comfort zone นะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะมี feel ที่แบบเบื่อเบื่อเหงาเหงาเซ็งเซ็งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ถ้าสมมติแบบมีใครมาชอบอะไรเงี้ย คุณก็แบบเบื่อไม่มีใครโดนใจเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีพลังงานของ คนที่รักตัวเอง แล้วก็ช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆด้วย แบบว่ามีคนเข้ามาอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ พลังงาน แล้วก็บางคนก็ ช่วงนี้แบบจะชอบมานั่งทบทวนตัวเองนะคะ แบบในอดีตอะไรเงี้ยว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีการหวนนึกถึงอดีตต่างๆนานาของตัวเองว่าเป็นอะไรยังไง เหมือนทบทวนตัวเองอะค่ะ ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะ ก็คือเป็นเรื่องที่ดีเหมือนคุณได้แบบย้อนนึกไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็ขอให้สมดุลพลังงานไว้นะคะ อย่า ให้ความคิดลบๆมันเข้ามาค่ะ มี Temperance ขึ้นมานะคะ ก็ขอให้สมดุลนะคะ ไม่ว่าจะ แบบมีเรื่องอะไรที่ไม่ดีหรืออะไรขึ้นมาแบบในอดีตของตัวเองอะค่ะ ก็ให้อภัยตัวเองนะคะ แล้วก็ให้อภัยผู้อื่นทุกๆคนด้วย เพราะว่าการให้อภัยนี้เป็นอภัย การอภัยเนี่ยเป็นทานที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาเปิด spiritual card นะคะว่าภายในของคุณนะคะ อยากจะแนะนำอะไร อยากจะบอกอะไรกับตัวคุณ ใบที่1 เธอทำได้ทุกอย่างแหละ ถ้าเธอพยายามจริงไหม ใบที่2ค่ะ เธอเองก็รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีกับเธอแล้วทำไมไม่เลิก เธอไม่เลิกมันล่ะ อะไรเอ่ย ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เธอกังวลดูนะ ถึงเวลาแล้วที่เธอต้องค้นหาความหมายของการมีชีวิต ใช้ช่วงเวลานี้ทำสมาธิเพื่อเข้าถึงความจริงอันสูงสุด เธอควรออกกำลังกายบ้าง นี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมายอมแพ้นะ เดินหน้าต่อไปเธอมาถูกทางแล้ว ความปรารถนาของเธอกำลังผลิดอกออกผล ทำต่อไปนะ เธอทำดีแล้ว ชัยชนะกำลังรออยู่ เธอเป็นครูทางจิตวิญญาณ เธอมีความสามารถในการให้คำปรึกษาผู้อื่น จงช่วยให้พวกเขาตื่นรู้ นี่คือจุดประสงค์ของเธอในชีวิตนี้ เดี๋ยวอีก5ใบนะคะ เพราะว่า เฟิร์สคิดว่าพลังงานค่อนข้างจะกระจายออกไปนะคะ บางคนก็ตรงกับใบนี้ บางคนก็ตรงกับใบนี้นะคะ ลองเนี่ยเหมือนจะเป็นไกด์ได้บ้างอะไรบ้างนะคะ ใบที่11 เธอปรารถนาอะไรเขียนออกมาสิ12 รู้ไหมมีใครบางคนอยากกอดเธอจะแย่อยู่แล้ว ใบที่13นะคะ ทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุดคือร่างกายของเธอ จงดูแลเขาให้ดีๆ ถูกต้องที่สุด นี่เธอเตรียมตัวไว้เลย ใครบางคนกำลังจะวนกลับมาเข้ามาหาเธอในเร็วๆนี้ ว้าว เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ แต่ละใบ ก็เดี๋ยวเฟิร์สจะไล่อธิบายตั้งแต่ใบแรกเลย เธอทำได้ทุกอย่าง ถ้าเธอพยายามจริงไหม อันนี้ก็ตรงตัวเลยนะคะ จริงๆมันตรงตัวหมดแหละ แต่เฟิร์สขอแบบมันจะมีใบที่เฟิร์สอยากแบบพูดขยายนิดนึง เธอเองก็รู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดีกับเธอแล้วทำไมเธอไม่เลิกมันล่ะ ก็ ส่วนอันนี้นะคะ ทุกคนน่าจะหลายๆคนน่ะ อะไรที่ตอนนี้มันไม่ดี มันไม่โอเค มัน toxic หรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เราทำอะไรไม่ดีอยู่ แต่เรารู้อะไรเงี้ย แล้วแบบเราคิดว่า แล้วตอนนี้แบบมันทำให้ชีวิตเริ่มแย่ลงอะค่ะ ก็ควรจะเลิกมัน ควรจะแบบหยุดมันนะคะ แล้วก็ หาวิธีพัฒนาตัวเอง หาวิธีทำอะไรก็ได้ให้มันดีขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกดดันตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่ต้องฝืนนะคะ ก็ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เธอกังวลดู ใครที่คุณรู้สึกว่าคุณ สบายใจนะคะ แบบว่า เหมือนแบบคนนี้เราปรึกษาได้ลองทักเขาไปนะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียวอะไรที่กังวลก็ระบายมันออกไป พูดมันออกไปนะคะ กับคนที่เราไว้ใจ ถึงเวลาแล้วที่เธอต้องค้นหาความหมายของการมีชีวิตใน ใช้ช่วงเวลานี้ทำสมาธิเพื่อเข้าถึงความจริงอันสูงสุดใช่ที่สุดเลยค่ะ เหมือนต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง มาทำสมาธินะคะ การทำสมาธิจะทำให้คุณเข้าถึงความจริงทุกๆอย่าง สัจธรรมต่างๆนานา ความเข้าใจหลายๆอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือเวลาตอนที่มีปัญหาค่ะ การทำสมาธิจะทำให้การแก้ปัญหาหนทางแก้ปัญหามันผุดขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มกระจ่างขึ้นจากการทำสมาธิเนี่ยแหละค่ะ การทำสมาธิมีหลายแบบมาก หนึ่ง อย่างเช่นดีกว่า การอยู่กับลมหายใจนะ ปัจจุบันนะคะ ก็คือกลับมาอยู่กับลมหายใจตัวเองอะไรเงี้ย เหมือนแบบ มันช่วยให้เรามีสติมากขึ้นด้วยตรงเนี้ย เวลาไม่จำเป็นว่าต้องแบบนั่งอย่างเดียว แต่จริงๆอะ ถ้าเกิดมีเวลานะคะ ก็ควรนั่งสมาธิ แต่ถ้าใครอยู่ในช่วงเริ่มนะ หรือไม่มีเวลาก็อันดับแรกเลยคือการอยู่กับลมหายใจ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอะค่ะ ทุกครั้งที่ เอ้ย ทุกที่ใช้ชีวิตประจำวันอยู่เนี่ยค่ะ ก็คือแบบจับลมหายใจ กินข้าวก็จับลมหายใจ ซักผ้าหรือทำอาหารหรืออะไรอยู่ก็ตามอะค่ะ ทำงาน เขียนหนังสืออะไรเงี้ยค่ะ พยายามจับลมหายใจเข้าออก พยายามจับลมหายใจเข้าออกเข้าออกหรือว่า ยังไงก็ได้ค่ะ ให้เราแบบรู้ลมหายใจของเราในทุกขณะ พยายามนึก พอนึกขึ้นได้นะ พยายามจับตรงนี้มันจะช่วยให้เรามีสติมากขึ้น ใครที่ขี้หงุดหงิดขี้โมโหก็จะเบาลง ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเราจะควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดีอะค่ะ เราจะแบบมีความที่ควบคุมอารมณ์ได้มากขึ้นจริงๆนะ อันนี้คือจากประสบการณ์จริงของเฟิร์สเลยนะคะ แล้วก็ ใครที่แบบ เหมือน ก่อนนอนก็ได้ก่อนนอนเปิดคลื่นเสียงเลยค่ะคลื่นเสียงทำสมาธิมันมีหลายเฮิร์ตมากก็ ฟังคลื่นเสียงแล้วก็นอนสมาธิก็ได้ค่ะนอนหงายเนาะแล้วก็แบมือหรือใครถนัดแบบไหนก็ได้แล้วก็จับลมหายใจก่อนนอนแป๊บเดียวเองหลับแล้วจริงบางคนถ้าเกิดว่ายังใหม่ๆอยู่ก็อาจจะนอนคิดนอนวนคิดอยู่งั้นอะพอเหมือนแบบเรามันจะฟุ้งซ่านอยู่แล้วค่ะเป็นเรื่องปกติทุกคนจะฟุ้งซ่านหมดแต่เราจะดึงกลับมาเมื่อเรารู้ตัวปุ๊บเราก็จะดึงกลับมาที่ลมหายใจนะคะประมาณนี้แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนสะดวกแบบไหนลองทำดูนะคะนั่งก็นั่งสามารถนั่งได้แบบนั่งท่าสบายก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบไปเกร็งตัวหรืออะไรเงี้ยค่ะปล่อยสบายนั่งพิงเก้าอี้โซฟาหรืออะไรก็ได้ค่ะแล้วก็หลับตาจับลมหายใจตัวเองไปเรื่อยๆตรงเนี้ยมันจะช่วยให้ เข้าถึงเรื่องต่างๆแล้วก็พรสวรรค์ที่คุณไม่เคยรู้ว่าคุณมีหรือศักยภาพ ของคุณหรือของเก่าของคุณนะคะมันจะผุดออกมาจากการนั่งสมาธิเนี่ยแหละค่ะก็ทำไปเรื่อยๆทำจิตให้สงบทำจิตให้ว่างไปเรื่อยๆนะคะตรงเนี้ยนะคะก็จะช่วยให้คุณเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นนะคะการทำสมาธิเนี่ยเมื่อก่อนเฟิร์สคิดเลยว่ามันไม่สำคัญ เราสวดมนต์พออะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะสมาธิคือที่หนึ่งเลย คืออันดับหนึ่งที่คนต้องทำอะค่ะเพราะว่ามันจะช่วยให้เรามีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นไม่ว่าทำอะไรเราจะไม่มาเสียใจทีหลังนะคะอย่างเช่นแบบว่า เราแบบสมมุติว่ามีคนมา toxic ใส่เราแล้วเราเป็นคนที่ไม่ยอมใครใช่ไหมเราก็ด่ากลับสวนกลับไปเลยค่ะอะไรประมาณเนี้ยคือ พอทำสมาธิไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าเถียงไปก็เท่านั้นอะไรประมาณนี้แบบเหมือนเราจะเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ใบนี้เธอควรออกกำลังกายบ้างก็คือหาเวลาออกกำลังกายนะคะก็ประมาณนี้ดูแลสุขภาพนี่ไม่ใช่เวลาของเธอที่เธอจะมายอมแพ้นะเดินหน้าต่อไปเธอมาถูกทางแล้วก็ไพ่อยากจะมา confirm กับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะคะใครที่รู้สึกแบบมันเริ่มท้อมันเริ่มแบบ มันใช่หรอทางที่เดินนะขอบอกเลยนะคะว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะแล้วก็การที่คุณได้เข้ามาชมคลิปนี้จนถึงตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญใดๆทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุผล แล้วก็คุณอ่ะไม่ได้อยู่คนเดียวนะในโลกนี้ ในที่ของคุณนะคะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวยังมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คอย support สนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังขอให้คุณสู้ต่อไป enjoy กับชีวิตยิ้มมีความสุข แม้จะเป็นสิ่งเล็กเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันนะคะตื่นมา เจอหมามาเล่นด้วยหรือกินข้าวแบบทำกับข้าวแล้วมันอร่อยหรืออะไรแบบนี้ค่ะแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบมันเป็นความสุขได้คุณคือหยิบตรงนี้แหละค่ะมาทำให้คุณมีความสุขให้ได้เต้นฟังเพลงฟังเพลงแล้วรู้สึกดีอะไรเงี้ยพยายามถ้าเกิดว่ายังฟังเพลงเศร้าๆยังเศร้าอยู่ก็อย่าไปฟังมันนะคะก็หาฟังอะไรที่มันจะลงใจนะคะตรงนี้ก็จะช่วยได้นะคะเรื่องสภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอพูดเรื่องความรู้สึกกับอารมณ์ใช่ไหมเวลาเรามีความรู้สึกอะไรเข้ามา พยายามทำความเข้าใจกับมันอย่างเช่น เวลาคุณรู้สึกเสียใจหรือเวลาเศร้าหรือคิดถึงใครบางคนแล้วรู้สึกแบบมันเจ็บหรือมันเหงาอะไรเงี้ยให้ทำความเข้าใจกับมัน ให้ทำความเข้าใจกับอารมณ์นั้นก่อนนะคะ แล้วก็ วางมันลงนะพอสมมติว่าเราเข้าใจแล้วเรารู้แล้วนี่มันเป็นอารมณ์นี้นะ ตอนนี้เราคิดมากอยู่ ตอนนี้เราเสียใจอยู่นะคะ เราก็พอเข้าใจปุ๊บเราก็จะวางมันลงได้ แต่ถ้าเกิดหนีปุ๊บมันก็เหมือนเราเอาไปเก็บไว้ พอเหมือนมีอะไรมาสะกิดปุ๊บเราก็ปล่อยแบบเราก็เหมือนระเบิดออกมาได้เลย เราอาจจะร้องไห้แบบจะเป็นจะตาย หรือเราอาจจะโมโหเลยก็ได้นะคะ ก็พยายามทำความเข้าใจกับอารมณ์นั้นสภาวะนั้นนะคะ ต่อไปความปรารถนาของเธอกำลังผลิดอกออกผลทำต่อไปนะ เธอทำดีแล้วชัยชนะกำลังรอเธออยู่ สิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณคิดไว้หรือทำนะคะ ก็กำลังจะผลิดอกออกผลแล้วตรงนี้ก็ตรงตัวเลยนะคะ สู้ๆนะทุกคน ยังไงสุดท้ายปลายทางของเราอะชีวิตก็จะดีทุกคนมันจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ขอให้ยอมรับถึงการเปลี่ยนแปลงในทุกๆการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีข้อดีข้อเสียของมันนะคะ ให้ท้าทายสนุกกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตเนาะความทุกข์และความสุข เมื่อเราเนี่ยทำการทำสมาธิ การทำสมาธิจึงช่วยได้มากๆเลย ก็คือเราจะเข้าใจเรื่องความทุกข์กับสุข เหมือนแบบ ตอนนี้พอมีเรื่องอะไรเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ตามหรือเรื่องงานอะพอมันมีความทุกข์เข้ามา เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราจะจัดการกับความทุกข์ได้ พอมีความสุขก็ดีเนาะมีความสุขดีอะไรเงี้ยมันจะแบบพอถึงจุดๆนึงอะค่ะ คุณจะเข้าใจแล้วคุณจะแบบ เหมือนเบาสบายแล้วก็แบบนิ่งเฉยแบบเป็นกลางอะค่ะเป็นกลางระหว่างทุกข์กับสุขประมาณนี้ เธอเป็นครูทางจิตวิญญาณเธอมีความสามารถในการให้คำปรึกษาผู้อื่น จงช่วยให้พวกเขาตื่นรู้นี่คือจุดประสงค์ของเธอในชีวิตนี้นะคะก็เหมือนหลายๆหลายๆพลังงานหลายๆคนนะคะลง มาเกิดในโลกนี้เหมือนคุณมีของเก่ามีพรสวรรค์คุณลองสังเกตในก่อนหน้านี้นะคะถ้าเกิดคุณแบบมีเพื่อนมาปรึกษาบ่อยๆหรืออะไรเงี้ยคุณมีเซนส์นะเป็นคนที่มีพรสวรรค์คุณสามารถ มาอ่านไพ่หรือมาทำให้คนตื่นรู้แบบเฟิร์สก็ได้นะคะเฟิร์สก็อยู่ในช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นมาได้ไม่นานนะคะก็เนี่ยค่ะเราก็ทำไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่เริ่มก้าวแรกค่ะมันจะมีก้าวต่อไป มันจะโดนจับวางเลยชอบอะไรชอบแบบการให้ความรู้แบบไหนการทำพอดแคสต์หรือทำคลิป เอาความรู้อ่านหนังสือแล้วแบบมาได้ความรู้แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์หรือแชร์อะไรอย่างนี้หรือว่ามาอ่านไพ่เป็นหมอดูอ่านไพ่สายจิตวิญญาณอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยอันเนี้ยจะมีพลังงานของคนที่เป็นนักอ่านไพ่อะไรประมาณนี้อยู่เป็นนัก healer นะคะก็ได้นะคะแล้วก็รู้ไหมว่ามีใครบางคนอยากกอด เธอจะแย่อยู่แล้วอาจจะเป็นครอบครัวคนรักหรือเพื่อนนะคะก็ลองดูนะคะ เธอปรารถนาอะไรล่ะ เขียนมันออกมาสิ ใครที่แบบยังไม่รู้นะคะ ว่าตัวเองชอบอะไร อะไรประมาณนี้ค่ะ ยังค้นหาตัวเองอยู่ใดๆ บลาบลาบลา ก็ลองกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ลองเขียนดู สิ่งที่ชอบตั้งแต่ย้อนไปเลยในวัยเด็กชอบทำอะไร เราเป็นคนแบบไหนชอบทำอะไร ปรารถนาอะไรนะคะ ลองเขียนดูแล้วคุณจะจับได้ว่า มันจะรู้เองว่าคุณชอบอะไรอะไรเงี้ย มันจะมีขึ้นมา มันจะผุดขึ้นมานะคะ ทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดก็คือร่างกายของเธอก็คือดูแลสุขภาพดูแลร่างกายตัวเองให้ดีๆนะคะ ก็กลับมาดูแลไม่รู้ว่ามีพลังงานของใครที่แบบเศร้าแล้วก็ปล่อยตัวเองหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย มันมีให้ออกกำลังกายด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ มีพลังงานของคนรักเก่าหรือเปล่าเนี่ยเธอเตรียมตัวไว้เลยใครบางคนกำลังวนกลับเข้ามาหาเธอในเร็วๆนี้ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เฟิร์สขอจบ การทำคลิป random เพียงเท่านี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคไปยังไงก็ฝ่าฟันไปได้อยู่แล้ว อะไรต่างๆนานานะคะ ก็ เนี่ยอยากให้กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ ตรงเนี้ยมันจะช่วยให้แบบ 80-90% 100% เลยก็ได้ที่ คุณจะเริ่มรู้อะไรมากขึ้น เริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น เหมือนกลับมาทำความเข้าใจกับตัวเองอะค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ